คือจะไอ้เป็นวะ
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ นี่ครับ วันเวลาเดียวกัน
ว่าผู้ลังกาแล้วเนี่ย
โอ้ยช่วยช่วย เตะตะปูซะเบิ่งเอา
ไปนะ
เช็คจำนวนหน่อยเด้อครับ นี่จะเป็นขากลับนะครับขาขึ้นนะครับ
ว่าลงมาเขาอยู่หรอ ฮะ
ระวังเห็นระวังเห็นงูดิน
ไปเลยไปเลย
เงี้ยวเหรอเห็นเงี้ยว
อืม
ว่าหางเพิงยังเป็นหางแมงใหญ่
มาผมขึ้นก่อน
เดี๋ยวไปส่งขึ้นไปได้
ยันเห็น
มันตรงล่างไป
งูเขียวนะ ไปเลย อืม
เอาชนะบ่เดี๋ยวคิด
บอบอมาเขาเดี๋ยวพาสมอน
ตัวเด้อนะ
เรื่องไม่ผ่านนะ
ทางทางลงนะ
อย่าดึงเด้อนี่เด้อลุดละ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เวลาได้ลงใหม่
เอาเลยครับ
โอ้ลืมลืมลืมอาชนะลืมอาชนะ
ครูบาลืมบ่ครับ
เออครับ
โอ้
ผู้บาได้เอาแห้งสองเท่าเลยจากในฟ้าขึ้นมา
สองเท่าสามเท่าเลยเด้อ
มีมีเล็กอยู่ มีมีลายขาวไม่หูไว้อยู่
นะครับนะ
ว่าโหลดสามสี่อันนะฮะ
เออ มีเพื่อเอาลงนะมันลงมาเนาะ
ได้ดึงครับได้ไหมงายลังได้
นี่คือขากลับนะครับ จะมีน้ำหยด ลงจากหินนะครับ ชาวบ้านก็จะมา ผ่านมาก็ไม่มีน้ำกินก็ น้ำใช้ก็ จะมาเอาตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนว่าพระอาจารย์บอกว่าเป็นน้ำแร่นะครับ ก็ทยอยทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาสิบสองนาฬิกานะครับ ในเวลาไม่กี่นาที นะครับ ไม่กี่นาที โอ้โหหลังพึ่งนะครับ นะครับหลังพึ่ง ท่านพระครูขนาดท่านพระครูไม่สมบูรณ์นะครับ ยัง ต้องรอเช็คดูว่า ที่ลงไปด้วยกันนะครับยัง ต้องเช็คจำนวนว่า มาครบกันหรือเปล่านะครับต้องรอดูจุดนี้นะครับ ท่านแข็งแรงมากนะครับ ขนาดเดินไม่ค่อยคล่องก็ยังขึ้นมา สบายๆเลยนะครับ นี่คือบันได
อันนี้เป็นลายแทงนะยูทูบเบอร์นะนี่
นะครับ
เป็นลายแทงขีดไว้อายุสามพันปีได้นี่
สามพันปีป่ะครับ
เออ มันจะเป็นรอยสลักอยู่
อืม
ไป
เอาช่วงมันจะเยอะ
บุญพา วาสนาส่ง
อืม มีบุญแล้วได้ลงไปนะ เนาะเฮาบ่ฮู้ได้วัดสกลนครเฮามีธรรมแบบนี้เนาะ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
นานๆถึงได้มาที
อืม บ้านบ้านหยังก็ฮือ บ้านเตางอยบ่
เต่างอย
เอ้ยบ้านอันนั้น บ้านบึงสาตำบล
เต่างอย
เตางอย ตำบลจันเพ็ญเหรอวะนี่นะ จันเพ็ญ อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับบ้านบึงสาตำบลจันเพ็ญ อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ ไม่ต้องไปไกลถึงเชียงใหม่เชียงรายก็ได้นะครับนี่มาทีนี้ก็ มีถ้ำ มีถ้ำเหมือนกันนะครับ ท่านรองนายกก็กำลังขึ้นมานะครับลุงนี่คือลุงนะครับ ก้มต่ำก้มต่ำครับก้มต่ำครับ ระวังระวัง อืม คุณลุง ประนอมเผาโพนะครับนี่ รองนายกอบต.นนหอมนะครับนี่ท่านเป็น ท่านเป็นผู้นำนะครับ หายากนะครับผู้นำแบบนี้นะครับ พาลูกพาหลานมา เหนื่อยนะครับ ประมาณ ร้อยยี่สิบเมตรได้เนาะลึก
ประมาณประมาณนี้แหละ
นะครับ
เห็นบกว่าใช่ไหม
อืมงานลูกสาวสวย เมื่อย เมื่อยนี่คือเมื่อยนะครับ
อาสนะผู้บ่าวฝากไว้เลย
กำลังขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ เดินขึ้นมาแล้วครับ เดินขึ้นมาแล้วครับ คานแล้วครับ คานแล้วครับ นี่ก็คืออัสดง ชาแนลนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่างดงนะครับ
ช่างอัสดงครับ
งั้นของผมบ่ลูกพี่เอ็นอาสนะฮะ
อืม
จากของเพื่อ
โอ้ของผมเนี่ยแหละโอ
อื้
ยสาธุสาธุแล้วบุญรักษารักษา
ม โอ้ลืมอาสนะนะครับ
ไม่ได้ลืมครับของ
พระโดมนะครับ
ครับผมลงมาเอาให้
ลืมอาสนะแต่อัสดงเอาขึ้นให้
อื ม ชูสองนิ้วนี่หมายว่าพักก่อนบ่หรือสู้บ่ สู้โอ้อ่ะสู้สู้ เฮาเนี่ยบ่เฮาเกิดอยู่แถวนี้นะใกล้บ่กี่กิโลบ่ฮู้ได้ว่ามัน มันมีถ้ำสวยงามแบบนี้เนาะ ปานเชียงใหม่เชียงรายบ่ได้ทำแบบนี้เนาะ เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ เกียร์สามมาเป็นเกียร์สองเกียร์สองมาเป็นเกียร์หนึ่ง
ลิ้นห้อยเลยค่ะ
ท่านมหาอย่าหุบสิ
หัวหางนาคออก
อ๋อ นี่ครับ ตอนลงไปเลยอยากลงอยากลง ตอนขึ้นมาก็ ดีใจได้เบิ่งได้เห็น นะครับจะได้เล่าให้ลูกให้หลานฟังว่าสกลนครเราก็มีถ้ำสวยๆงามๆในขาดการพัฒนาอย่างหนึ่งคือระบบ
ทางเดิน
ทางเดินกับแสงเนาะ
แม่ง
อาจารย์
มัน
นะครับ
คันเฮ็ดในนั้นกับบ่บ่บ่จับไปยางแจภูมาภาวนาเนี่ย
นะครับ อืมครับ
ผิดธรรมชาติ
ผิด มันเบียดเบียนธรรมชาติบ่ครับ ครับขึ้นไปก่อนเลยครับเรือยังอยู่บ่ครับทางใต้
สบายเกินไป
บ่หูเลย ว่าน่าจะมีมั้ยเมื่อแต่ละ
แม่นบ่ โอ้เช็คเบิ่งกันเลยเด้อไปขึ้นไปกันเลยครับ ฮัลโหล ข้างล่างมีคนอยู่บ่ เงียบ นะครับขึ้นไปดู ว่า ที่มา มีใครบ้างนะครับ นี่ครับก็คือ กุฏิ นี่ครับ นี่ครับ นี่พระ หลวงพี่ท่านก็ใช้น้ำตรงนี้นะครับ พระอาจารย์นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกุฏินะครับต้องอยู่แบบนี้นะครับ ท่านอยากอยู่แบบนี้ต้องอยู่แบบนี้ เพราะมันจะได้เป็นธรรมชาติ นะครับ ดีใจได้ลงไปทิมฮอดยานวด ทิมฮอด อาสนะ อืม อัสดงลงกฎ
อ่านิมนต์มาตามสะดวกเข้าห้องน้ำได้เนาะห้องน้ำข้างล่างครับ ห้องน้ำนี่บ่ไหล
ปกติไหลบ่ครับ
มันสิมันหัวหม้องหันไหน
เห็นลายปกๆอยู่นะหน้าเฮือน
อ๋อ อืม อ๋อต้องมีน้ำกองไว้ใช้เลยบ่ครับอาจารย์
ครับผมนิมนต์ครับ มีน้ำไปใส่ห้องน้ำ
อืมต่อไปใส่ห้องน้ำอีก
แม่น มันเบียดหลายเลยมันยังหลายอยู่เลย ทางมันหัวแล้วแต่มันสิหัวแหม
อืมครับ ครับพระอาจารย์ครับ
ฮะ
ขออนุญาตลาครับ
เออสาธุไป
ถ้ามีบุญวาสนาก็จะได้ขึ้นมา
เออเออแล้วแวะมาเที่ยวกัน
ครับผม นี่ครับพระอาจารย์ประจำ กุฏถ้ำถ้ำเนี่ยครับ
ม่วง
ถ้ำม่วงเนาะครับ ตัวถ้ำจริงๆที่เราลงไปมันปะครับ
แม่
ที่ลงไปนะครับ
ตัวเขาจะเป็นถ้ำม่วงมันมีต้นม่วงใหญ่ที่ว่าสิบคนโอบมา
อืม อ๋อครับ ขึ้นไปข้างบนนะมันปะครับ
ฮะ
มันมีต้นม่วงใหญ่ปะครับ
ต้นม่วงอยู่หม้องนี้เลยหม้องอันศาลทั้งสี่นี่
อ๋อครับ
เออมันมันมันตายไปแล้ว
อ๋อครับ
เขาเลยเป็นถ้ำม่วง
ก็เลย เป็นถ้ำม่วงเนาะครับ
แม่นตั้งแต่สมัย
ก็ขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
แม่น